วันนี้เราก็จะไปมหาลัย winchester กันนะคะ เราก็จะจอง by แอป train นะคะ เราเลือกในแอปพลิเคชันได้เลย คือมันง่ายมากแล้วเร็วมาก พ่วงกับบัตรเครดิตเราไว้นะคะ เลือกก่อนว่า from Southampton Center แล้วก็ไป winchester นะคะ ก็จะเลือกแบบ return เพราะว่า ถ้าไปรอบเดียวอะแค่7เหรียญ แต่ถ้าไปกลับก็7เหรียญกว่าๆซึ่งมันไปกลับดีกว่า โอเคแล้วเราก็เลือกรอบที่เราจะไปนะคะ แต่จะกลับแล้วเราใช้ railcard ด้วยนะ ก็คือเป็น 16ถึง25 อายุนะคะ แต่เราเกิน 25 แล้วแหละ แต่ว่าเราก็ไปขอมหาลัยได้ว่า เราอยากเป็นนักศึกษาอยู่ที่มหาลัยนี่แล้วเขาก็เลยให้บัตรนี้มา ซึ่งมันเป็นส่วนลดในการแบบ ไปเที่ยวไหนตอนไหนได้เลยอะไรเงี้ย มาเช็ค time ออกมาปุ๊บ มันก็จะมีตารางออกมาแบบนี้ เดี๋ยวเราจะเอาเข้าให้ดูอีกทีนะคะ แล้วก็เลือก แล้วก็กดจ่ายตังค์ เสร็จแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปขึ้นรถไฟกันตอนนี้นะคะ
Birmingham International, Birmingham New Street, Wolverhampton, Stafford, Stoke-on-Trent, Macclesfield, Stockport and Manchester Piccadilly.
เราก็ อยู่ในรถไฟ เรียบร้อยแล้ว นี่ก็คือ หลังจากที่เราซื้อแบบบัตรเมื่อกี้ ไป
Scheduled to arrive into Manchester Piccadilly
ก็ ใช้เวลาเดินทางประมาณ
13:24 this afternoon.
15-20 นาทีนะคะ วันนี้ก็อากาศดีมากเลย ก็จะพามาดูมหาลัยนะคะ แล้วก็ดูว่าเทอมเนี้ยเราเรียนอะไรกันเลยบ้าง ยังไงกันบ้าง ไปดูกันเลย นี่มหาลัยเรา เนี่ยมีแค่เนี้ย <laughs> นี่นะคะคือตึกเรียนของเรา มันจะเป็น East Side แล้วก็ West Side นะคะ มี South ด้วยนะ โคตรเงียบเลยวันนี้ ตึกนี้มันจะเป็นแบบข้างบนมันแบบเดิมมันเป็นห้องสมุด แต่ตอนนี้ทำมันเป็นห้องเรียนแล้วค่ะ นี่คือบรรยากาศห้องเรียนนะคะ แล้วก็คือเลิกเรียนแล้ว เป็นห้องเรียน EAP ซึ่งก็ยังไม่มีอะไร เขาสอนเกี่ยวกับการคิดอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็คือเพื่อนเราเอง Hi Hi เฟยเฟย
<laughs> Yeah.
นี่มัน
Also, my name is Phoebe. Chinese name is Fei Fei.
อ๋อ อันนี้ก็คือเป็นเพื่อนหลังที่ค่ะนะคะ เป็นเพื่อนจีน โอเคเราเรียนช่วง เช้าจนถึงบ่ายอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าบางวันก็เรียนบ่ายของเทอมเนี้ยเทอมแรกก็จะมีแบบมีเวลาพักบางทีก็ว่างยาว3 ชั่วโมงแล้วก็อาจจะไปอยู่ห้องสมุดบ้างไปปริ้นงานบ้างหรือแบบ ไปหาข้าวกินอะไรเงี้ย <laughs> ก็นั่นแหละอันนี้ก็คือช่วงนี้ก็คือว่างรอเรียนบ่ายนะคะ แล้วก็ตอนนี้กำลังจะไปหาอะไรกินก็อยากให้ดูว่าเนี่ยมันเงียบมากเลยอะตอนที่เนี่ยไม่มีคนเลย เพราะเขาไปกินข้าวกันหมดแล้วส่วนเราเพิ่งออกมาจากห้องสมุด ทำตัวเป็นเด็กเรียนเนี่ยแหละเปล่าเราไปปริ้นงานเฉยๆก็มาถึงแล้ว นี่ไง นี่คือมหาลัยเรา เห็นไหมอะ <laughs> นี่คือป้ายมหาลัยเราป้ายเดียว <laughs> ตรงนี้ <laughs> นี่ก็จะเป็นตึกเลคเชอร์นะคะ อีกตึกหนึ่งอีกฝั่ง และนี่ก็คือทั้งหมดของ มหาลัยเรา <laughs> ซึ่งมันหมดแล้วค่ะ จริงๆมันยังเหลืออีกห้องนะคะ ก็คือห้องอาหารนั่นเอง จะเป็น canteen ของนักศึกษาที่เรียนที่ winchester ทั้งหมดเลย มีแค่ตรงนี้ค่ะ <laughs>
Hi.
Hi.
Hi again.
We are walking in the park.
Yeah.
We are finding the swan.
<laughs> Yeah. Let's find some swan.
But there's no swan.
Okay.
นอกจากเลคเชอร์ในห้องเรียนแล้วนะคะ ก็ยังมี week ที่เราจะต้องออกมาเรียนนอกสถานที่ก็คือมาทำกิจกรรม Master ร่วมกับเพื่อนในชั้นเรียนด้วยกันนะคะ ส่วนใหญ่อะเพื่อนก็จะเป็นคนจีนหมดเลยนะคะ อันนี้ก็คือจับกลุ่มกันทำงาน เพื่อแข่งขันกับกลุ่มอื่นๆ Her name is
Why?
Yeah.
But actually, I have an English name.
Only why?
<laughs> Why it's okay? It's okay.
<laughs> But in Chinese name?
Wang Han.
Huh?
And it's hard for you. You can remember
You can talk.
Wang Han Yu.
อันนี้นะคะ เราก็รอรถอยู่ที่ southampton กำลังจะกลับบ้านเนี่ยเลย เพราะว่าเมื่อกี้เรามาจาก winchester นี่ก็คือ ที่รอรถนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ มีฝรั่งด้วยแหละ นอกจากคนจีนก็จะมีฝรั่ง ใช่คนเยอะมากดูดิ ซึ่งเราขึ้นไม่ได้แน่ๆ ตอนนี้ก็คือหนาวมากหนาวมากๆ ก็เลยไปซื้อโอริโอมากินกันความหนาว
เนื่องจากว่าแบบส่วนตัวเป็นคนชอบร้องเพลงนะคะ ก็เลยไปหาชมรมอยู่ นอกจากทำงานแล้วเรียนแล้วก็ไปร้องเพลงในโบสถ์ด้วยนะคะ อันนี้ก็คือก่อนที่จะร้องเพลงก็เราก็ต้องฝึกซ้อม มาทุกอาทิตย์เลย คือทุกวันอาทิตย์เราต้องไปซ้อมนะคะ ก่อนจะขึ้นคอนเสิร์ตอันนี้ เดี๋ยวเอาให้ดู คร่าวๆนะคะ ลืมบอกว่าจริงๆแล้วทุกคนนะสามารถเข้าชมรมได้หมดเลยนะคะ เขาเปิดรับสมัครทุก ชั้นปีแล้วก็ทุกคณะเลย ขนาดเราเรียน winchester อย่างเงี้ย เขาก็ยังให้มาสมัครได้เลยนะคะ ช่วงที่ทำคลิปอยู่นี้ก็คือส่งงานเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ถือว่าได้จบ Master Degree อย่างไม่เป็นทางการแล้วนะคะ ก็คิดว่าที่ผ่านมาก็คุ้มแล้วแหละสำหรับสถานการณ์โควิดปีนี้ที่เราไม่ได้เรียนจนจบ แต่ว่าช่วงเวลาที่มีอยู่ก็ใช้จนคุ้มค่ามากที่สุดแล้วค่ะ บ๊ายบาย Master Degree ของเรา